เรื่องนี้ชวนให้สะเทือนใจและตั้งคำถามอย่างแรงว่าทำไมคนบางกลุ่มถึงชอบตัดสินผู้อื่น จากรูปลักษณ์ภายนอก โดยไม่รู้จักความจริงเบื้องหลัง แต่เรื่องนี้กลับกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนอาจมองข้ามไป และนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เคยเข้าใจอย่างแท้จริง เมรี คัมภีร์ ลูกสาวของนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดัง ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ ได้ออกมาอัดคลิปชี้แจงอย่างชัดเจน หลังจากที่มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเข้ามาคอมเมนต์ แนะนำให้พาลูกสาวของเธอไปตรวจภาวะ Down Syndrome เพราะเห็นว่าน้องมีลักษณะใบหน้าคล้ายเด็กที่มีภาวะนี้ ซึ่งเมรีเองก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอเลย แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจคือการถูกวิจารณ์และตัดสินอย่างไม่เหมาะสม เมรีกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าการที่เธอต้องมานั่งอธิบายเรื่องนี้ผ่านคลิปวิดีโอเป็นเรื่องที่น่าขันมาก หากคอมเมนต์เหล่านั้นมาจากความหวังดีและความเป็นห่วงเธอก็ขอขอบคุณล่วงหน้าแต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึก trigger หรือถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงคือคำว่า แก้ปัญหา ที่ถูกใช้ในบริบทนี้เพราะสำหรับเมรีแล้วลูกสาวของเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย และการที่คนอื่นมาบอกให้เธอแก้ไขเหมือนกับว่ามีปัญหานั้นเป็นสิ่งที่เธอรับไม่ได้ เธอยังเสียดสีอย่างแสบสันถึงความฉลาดของชาวเน็ตที่สามารถตัดสิน จากคลิปสั้นๆ ไม่ถึงสิบวินาทีว่าเด็กคนนี้เป็น Down Syndrome หรือไม่พร้อมแนะนำให้พวกเขาไปสอบเป็นนักบินอวกาศ เพราะความสามารถในการวิเคราะห์ที่แม่นยำนี้น่าจะทำประโยชน์ให้ประเทศได้มากกว่า เมรีย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอและลูกสาวเลยแต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกจั๊กจี้ คือการที่ต้องอ่านคอมเมนต์เหล่านั้น และตอบกลับไปซึ่งส่วนใหญ่ ไม่ได้มาด้วยความเป็นห่วงจริงๆ แต่เหมือนเป็นการแสดงความฉลาดหรือความรู้ของตัวเองมากกว่า และถ้าหากลูกสาวของเธอมีภาวะ Down Syndrome จริงๆ เธอก็พร้อมที่จะดูแลและรักเขาเหมือนเดิม เพราะเขาคือลูกของเธอ เมรียังตั้งคำถามกลับอย่างแรงว่าปัญหานี้เป็นของใครกันแน่ และทำไมคนที่เข้ามาแนะนำให้พาลูกไปตรวจถึงไม่เข้าใจว่าการฝากครรภ์และการตรวจสุขภาพของลูกในครรภ์นั้นมีการตรวจอย่างละเอียด รวมถึงการตรวจ Down Syndrome หลายครั้งตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงคลอด ซึ่งเธอเองก็พาลูกไปหาหมออย่างสม่ำเสมอ และไม่เคยขาด เธอสงสัยว่าทำไมต้องไปพิสูจน์อะไรให้คนที่ตั้งคำถามเหล่านั้นดูและทำไมต้องไปตรวจเพื่อให้คนที่วิจารณ์ได้รู้ว่าเด็กของเธอไม่ได้เป็น Down Syndrome ทั้งที่หมอเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญและจะบอกเธอหากมีความผิดปกติใดๆ เมรียังพูดถึงคอมเมนต์ที่ทำให้เธอรู้สึกแย่ที่สุดคือคอมเมนต์ที่ถามหาพ่อของลูก ซึ่งเธอไม่ได้คิดในแง่ลบกับพ่อของลูกแต่เธอกังวลว่าในอนาคตถ้าลูกของเธอมาเห็นข้อความเหล่านี้จะรู้สึกอย่างไร และคนที่คอมเมนต์เหล่านั้นต้องการอะไรจากการกระทำแบบนี้ สุดท้ายเมรีประกาศชัดเจนว่า หลังจากนี้ถ้ามีคลิปหรือคอมเมนต์ในลักษณะนี้อีกเธอจะไม่สนใจและไม่ตอบโต้พร้อมกับบอกว่าเธอจะพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ตอบกลับและจะเมินเฉยต่อพวกที่ชอบวิจารณ์ในทางลบเพราะเธอมีความสุขกับชีวิตของตัวเองและลูกมากแล้ว ในขณะเดียวกันชาวเน็ตบางส่วนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องโนราลูกสาวของเมรีมีใบหน้าเหมือนพ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีคนที่เป็นพยาบาลเด็กเข้ามายืนยันว่าน้องโนราไม่ได้มีภาวะ Down Syndrome อย่างแน่นอน ซึ่งช่วยเสริมความมั่นใจให้กับเมรีและแฟนคลับของเธอได้ไม่น้อย นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวด และความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ที่บางครั้งคำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถสร้างความเจ็บปวด ให้กับคนที่เรารักได้อย่างไม่รู้ตัวคุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่คนเรามักตัดสินผู้อื่น จากรูปลักษณ์ภายนอกโดยไม่รู้จักเรื่องราวจริง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการแสดงความเห็นแบบนี้เป็นการช่วยเหลือหรือเป็นการทำร้ายจิตใจมากกว่ากัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย